และถ้าเป็นแวมไพร์จริงๆนะครับผมจะไม่สามารถทนร้อนได้นะครับโดนแดดเผาแน่นอนนะครับจังหวะนี้ เห็นไหมร้อนมากเลยโย่โดนแดดเผา และถ้าเกิดไม่รีบเข้าบ้านมีสิทธิ์ที่จะตุยได้นะครับกลางแจ้งแบบนี้เพราะว่าแดดมันเผาอยู่นะต้องระวังด้วยนะครับ มาคุยเฉยเลยว้า โดนแดดเผา แวมไพร์ก็จะสามารถไปดูดเลือดคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมเราจะดูดเลือดอาจหารนะครับโทษฐานไปต่อยกับเมียวุฒิงั้น นายต้องโดนฉันดูดเลือด เดี๋ยวนี้เลย งับเรียบร้อยนะฮะ เราได้ทำการดูดเลือดอาจหารนะครับเหมือนมันยิ้มนะมันยิ้มปะทุกคน <laughs> เรียบร้อย <laughs> ทีนี้ อาจหารก็จะได้เป็นแวมไพร์ เหมือนวุฒินะครับนี่โดนแปลงร่างเลยเห็นไหมให้เห็นเป็นช็อตๆอย่างนี้ครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ลักษณะแวมไพร์ก็จะมีเขี้ยวตาแดงนะครับตอนนี้โดนแดดทั้งคู่นะฮะ ต้องรีบเข้าบ้านแล้วนะครับรีวิวค้างคาวหน่อยแล้วกันนะครับ มีแขนอยู่ตรงปีกนะครับแล้วก็หน้าหน้าเหมือนหนู นะครับ แล้วก็เหมือนจะใส่สร้อยอะไรอยู่นะครับสร้อยตรงนี้นะย่องเข้ามาย่องเข้ามาแบบนี้นะครับ